โอ้โหฟองนี้ เป็นไงทุกคน มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม นั่น ขอให้ปลากัดขอให้เจอปลากัดในลูกเปล่านี้มันมาถ่ายมา
Sorry ass DJ.
โยวัฒน์สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซบากัด นี่บังเอียดมาหมายรับนี่ คลิปแรกพลาด เจอฟองไม่ได้ตัวไปประชุม มาดูคลิปที่สองว่าเราจะได้ไหมปลากัดสองน้ำ กดไลค์กดแชร์ได้ตามแรงใจเป็นยังเป้ง ไปทุกคนลุย ไม่รอช้า มันต้องได้สิวะ ระดับบังเอียดมาปะนี้โอ้ยฟองสวยนัดบังลันมาเลย อัลฮัมดุลิลละ
โอ้ย
บังลันโอ้ฟองสีขาวลงนั่น เราต้องได้พ่อพันธุ์แล้วอันนี้
พอได้ยึดติ๊ก
ได้จัดไปพี่ มึงเห็นว่ามีปลาในเรือนนี้ เดี๋ยวมึงลั่นแกวกดิ มึงลั่นช่วยแกวกดิ แกวกค่อยๆค่อยๆมึงลั่น โอ้โหฟองนี้ เป็นไงทุกคน มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม
สวยนะสวยนี้
มึงลั่นฟ้าพื้อ ฮ่ามึงลั่น ปลาไปประชุมแล้วเหรอมึงลั่น ฮ่ามึงนั่น อะไรอย่างนั้น ฮ่า ฟองสิ้นสวยมึงนั่น ยะ ไม่ใช่แล้วมึงนั่นเออ ตอนที่เราเปิดนั้นมันน่าจะไปไหนประชุมไปแล้วใช่ไหม ไม่พบลงนั่นเหรอเรียบร้อย เอาใหม่ฟองอะไรมึงนั่น หรือว่าเรามาผิดเวลาไหมมึงนั่น อะไรวะ ฮัลโหลฟองนั้นเนาะ ไม่น่าพลาด สวยเลยงั้น คือว่าน่าจะเป็นพ่อมันเลยท่าน พ่อประกาศเลยท่าน ฟองสวยนัด ลองนั่นเลย นี่เม็ดลองได้ฝั่งนี้เลยดิ ฝั่งนี้ก็น่าจะพบ เพราะเดี๋ยวฝั่งนู้นเราพบ เหลือชื่อว่าพบฟองแต่ไม่พบตัว เดี๋ยว นะเหลือเชื่อเลยนะ
ปลากิน
หน่อย
หนวดปลากิน
จริงเหรอโอ้โห ไม่ใช่ก็ดีหรือเปล่า
นี่ไง
มัน
แกดีจะเต็มเลย
ก็ดีจะเต็ม เลือกเลยดิ นั่นหล่อมันนั่นเลยฟองรวยๆปานนั้นเนาะ ไม่น่าพลาดจริงๆ ไปต่อ
ไม่น่าพลาดเลยนะ
ทางไหนวะ เข้าไปเพื่อทุกคนโอ้ย เรามาเพื่อให้ได้ ปลากัดป่าลงน้ำ โอ้พบฟองกันแล้วนั่น รอบนี้เราไม่ถ่ายแล้วเราตักเลยเนาะ เอานะ เนี่ยฟองมันนั่น หน้าฟอง ปลาประชุมไหม ไอ้รวยมันนั่น นี่ อะไรอ่ะ ปลาไปประชุมหมดเลยนี่ โน่ นั่น สองฟองสามฟองไง เอาต่อ สามฟองเลยดิ รอบนี้ไม่น่าพลาดเอา ถ้าผมฟองเลยพลาดนี้ไม่ใช่เหมือนกันนะ เอาได้ดิ ถ้าเราพบรอบนี้ที่เราไม่ได้ปลานี่คือไม่ใช่แล้วเนาะ มีฟองแต่เราไม่ได้ตัวทุกคน ถ้าเราตักมั่วๆอะไรมันได้ไหม เดี๋ยวขอแบบจังๆสักทีเลย จังๆแบบฟองแบบสวยๆนะ เหมือนว่าจะเจอเมื่อกี้ แต่ไม่ใช่
เข้ายากเลย
ฝั่งนู้นก็มีนะมัน
ไหน
ฝั่งนี้หลาวนั้น รอยเลงชวนพี่ไหมนั่น
ตรงนี้มั่วได้ผมว่า
มันเนอะ
น้ำเย็นด้วย
จริงเหรอ มีสิทธิ์ได้ไหม มึงเห็นว่ามั่วฟองดีกว่าไหม ตรงนี้มีสิทธิ์นะ
ปอไหมนี่มัน
ไหน ไม่ใช่ ไม่พบตรงนั้น ทุกคน วันนี้เราพาบางรันมาเท่มาก มาได้ฟองเด็ดๆไปเลย แล้วก็คายด้วย มึงเห็นไม่ได้ใส่ชุดไอ้นู้มา ชุดกายสิทธิ์ ใส่ขาสั้นมาด้วยนั่นเลย
เหมือนกันด้วย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขาสั้นกัน
เยี่ยมมากทุกคน ได้นักตัวแล้วยังนั่น
ไม่เห็นเลย แต่พ่อพันธุ์ไงวันนี้ เอาไปสุมไหมวันนี้
มัน ต้องจัดสักตัวแล้ว จัดอยู่นานเองแล้วดิ เดี๋ยวทุกคนเงียขอเวลาก่อน สัก 4-5 นาที มีเวลาไม่ใช่
เดี๋ยวมันกลับมา
มันกลับเหรอ กลับจริงหรือเปล่า ถ้ามันกลับนี่มันตึงมากเลยนะ
ได้ปู
รังปลากัดได้ปู เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มังนัน มังนัน
ตายมาก
โอ้ผมพวงอะไรมังนัน มาดู โอ้มังนัน อันน่ะ เยี่ยมเยี่ยมไหม
ตรงนี้
ปลาดี
ไป
ไม่มีปลาเห็นครูว่ามีแต่ว่าเนาะ เห็นครูว่าถ้าปลาดีมีปลากัดยัง แต่มันไม่เชื่อ อุ้ย บ่อนี้มีบ่กลัวกัน แต่ปลากัดผมไม่รู้ เดี๋ยวผมขอดูปลากัดก่อน เดี๋ยวผมเช็คใหม่บอกว่าแน่ ฮะหาลูกเปล่ามันลูกเปล่า ขอให้มีอยู่ในลูกเปล่ามันนี่ นั่น ขอให้ปลากัดขอให้เจอปลากัดในลูกเปล่านี่มันมาถ่ายมา เอาหน้าปกก่อนไม่รู้มีไม่มีแต่ว่า
ไปตั้งไหน
มาดูทางกันเลย ถ้ามีนี่คือเอาทำได้แล้วเลยนี่
ติดกีเลย
เอาให้มันถ่ายก่อนถ่ายหน้าปกก่อน เดี๋ยวเราก็ยก
ลูกท้ายเหรอนะผมลูกท้าย
มันนี่ 3,000 นี่ สวยไหมยกเลยนะ
ประมาณ4
บิสมิลลาห์ อ๋อ เท่เท่เท่ ตั้งไว้นี่วางไงแล้วเนาะ ตั้งไว้ตรงนั้นไม่มีลุ้นเลยนะ ตั้งตรงนี้มีลุ้นป่ะ เรียบร้อยอันน่าได้เมียมา ผู้ทูล ไปประชุม เยี่ยมใครเอามาตั้งไว้วะ คลิปไม่มีปลาคนดูเยอะเหมือนกันเหรอ
ใช่ ปั๊ม
ไม่พบลงนั่นเหรอพบแต่ลูกมัน
มันได้เยอะไหม
วันนั้นได้หลายตัว5 ตัวจับมือ แต่วันนี้ไม่ได้ตัวเดียว <laughs> ได้สองตัวเล็กแต่ตัวเล็กๆเพเราไม่เอาเนาะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้จะจบคลิปไปแล้วไม่ได้ตัวเดียว เยี่ยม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  ดูกันเลยมาใครน้องนั้นเนาะ ทุกคนว่าเรามีโอกาสจะได้เจอปลากัด สักตัวไหม
เดี๋ยวมันได้ปะ
หรือว่าบางนั้นไม่มีบุญวะ ไม่มีบุญวาสนาจะได้ดูปลากัดของน้ำวะ บางเหตุพยายามเต็มที่แล้วนี่
มี18รุ่น
คือว่าตัก พยายามตักให้บางนั้น ได้เห็นสักตัว
7 นาทีแล้วเลย
เจ็ดของนี้ก็เจ็ดแล้ว เนี่ยพยายามอยู่ ถ้าไม่พบนี่ก็คือ มีแน่ ไผ่เลยเจ้าเนาะร่องทีวิ่งมันนี้เนาะ เอาขอดู คนรอ
นี่มันจะล้างไปแล้วผม
มีแต่ลูกมันตรงนั้นเลย ไม่น่ามันนั่นเลย โอ้ มันก็ตักไม่ได้มีก็ตักไม่ได้วันนี้คิดดูเลย เนาะ คิดกันเอาเองมาสองคนแล้วไม่ได้ตัว ทุกคน คิดกันเอาเองว่ามีปลาไหม พบฟองก็ไม่ได้ปลาตัวคิดเลย
ฟองเลย
จบแล้วเราไม่บุกข้างในมั้งนั้นเลย สรุปเลย มั้งนั้น
สรุปเลยไม่ได้เลย
สรุปว่าเราเดินทางมาไกลเราเจออะไรบ้างครับ
เราทางมาไกลเราเจอบอดอย่างเดียวแต่เราไม่เจอปลา
เยี่ยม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 
อันนี้วันอาทิตย์เนาะมันหยุด
มันน่าจะไปโรงเรียน
ใช่มันหยุด
สวย ที่เหลืออะไรดิ อ๋อ เดี๋ยวแทงไม่ลงเลยทุกคน โอ้สบายเฮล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  ยังกินได้มาเลยนะ น้ำหิดๆนี่ยังกินได้สบายเฮลมาเลยนะอันนั้นประกาศยังก็ลุยนี่ลูกมันนั้น แต่เราเป็นซบพ่อมันเลยทุกคน
อีก10 ปี
เราก็มาใหม่ลาวาเนาะ มันจะมาเลยไหมผมไม่มาแล้ว ถ้ามาเราต้องมาใหม่อื่นแล้วทุกคน
ถ้าเดินง่ายมาได้
แต่วันนี้เดินได้ไหม
พอได้
จริงเหรอ
เดี๋ยววันหลังไม่เอาเลย
ยอมทุกคนสรุปแหล่งนี้ไม่มีปลากัด อย่าใครมาเด้อ
มีปลากัดไหม
ไม่มีแต่ไม่ลูกมัน ฝากกดไลค์กดแชร์ตามอะไรคลิปอื่น จัดไปเจ๋งเป้ง เดี๋ยวเชื่อไม่ได้ตวง บ้าจริง ยอม